ครับท่านสมาชิกมาสรุปนะครับนะ ทำทั้งคืนเกือบสว่างท่านสมาชิก มาเรียงสูตรเรียงอะไรนะครับเตรียมไว้นะครับนี่มาสรุปให้เลยบนล่างนะครับนะ เป็นแนวทางนะครับ วิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางไว้เสี่ยงโชค N3 นะครับนะดีกว่าเราไม่มีแนวทางเลยนะครับก่อนอื่นก็คำเตือนเช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองนะครับ เข้าเรื่องเลยครับเดี๋ยวสรุปนะสรุป อันนี้ ที่เตรียมไว้จะลงในเล่มนะครับอันนี้10ล่างหน่วยล่างนะครับนะ10ล่างหน่วยล่าง เดี๋ยวจะจัดให้เลยนะครับนะ10ล่างนะครับนี่ฟันเปี้ยงตัวเดียวนะครับนี่สรุปให้แล้วท่านที่รอวันนั้นอาจารย์เมื่อวานให้5กับ0หลักร้อยใช่ไหม นะครับ5กับ0หลักร้อย ถ้าหลัก10 3สูตรนี้ยังเดินดีอีกนะครับตั้งแต่598มาชนได้ตัวเดียวกับ2ตัวนะครับงวดนี้โชคดีของเราถ้าเดินอีกท่านคงก็เฮง เฮงเฮงก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ให้ตัวเลขไปเลยครับต้องไม่ต้องเสียเวลา ท่านอยากได้สูตรก็เตรียมรับ สูตรนะครับนะ จัดทำไว้แล้วนะครับจัดทำไว้แล้วเดี๋ยวจะบอกที่อีกทีหนึ่งนะครับ ID Line นะถ้าชอบ นักอยู่สวท่านที่ ว่างๆอยู่ในบ้านนะครับที่ปลดเกษียณแล้วก็อยู่ในบ้านไม่มีอะไรทำเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็คิดหวยเพลินๆไป บางท่าน ชอบคิดหวยแต่ไม่ชอบเล่นก็มีนะครับมันเพลินดีเขาบอกนะครับนะ งวดนี้ชน3สูตรออกมาได้9ตัวเดียวออก98 1กับ7ออก16 9ตัวเดียวออก90 3กับ9ออก93นี่สูตรนี้สูตรไว้เตรียมไว้ลงในสมุดนะครับว่าสูตรไหนจะสอบผ่านนะเราแต่เอาสูตรที่ เอามาจากสูตรในเล่มทั้งนั้นนะครับนี่เนี่ยเตรียมในเล่มนะ0กับ6ออก04 0ตัวเดียวออก03 3กับ7ออก36 4ตัวเดียวออก41 6ตัวเดียวออก67 0ตัวเดียวออก06 6ตัวเดียวออก62 6ตัวเดียวออก65 6ตัวเดียวออก62 4ตัวเดียวออก44 2ตัวเดียวออก21งวดนี้7ตัวเดียวโคโล <laughs> จะมาไหมจ๊ะจะมาจ๊ะ วันเมื่อวานก็ให้อะไรนะครับ6ตัวเดียวโคโลหลักหน่วยนะถ้าไม่ผิดนะครับ7 6เม็ดเดียวนะครับนะ2ตัวท่านก็จับไว้อาจารย์จับให้ในกลุ่มไปแล้วแล้วล่ะจัดให้ไปเลี้ยวแล้ว076กับ576 076กับ576จัดไปแล้วนะครับนะจัดไปแล้วนี่สรุปหลัก10นะครับ หลักร้อยก็สรุปให้ไปแล้วนะหลักร้อยก็ให้ไปแล้วนี่หลักร้อยให้ไปแล้วนี่ นี่หลักร้อยให้ไปแล้วนะครับ5กับ0ถ้ายังเดินอีกนะ5กับ0หลักร้อยนะครับถ้าเดินอีกนะมันจะได้2หางนะครับ2หาง นะครับท่านจะพิก ได้2หางให้ท่านจะไปชิกไปแล้วล่ะนะให้ไปแล้วนี่จัดให้ไปแล้วเมื่อวานนะครับ นี่จัดให้ไปแล้วสรุปให้แล้วนี่จัดให้ไปแล้วชุดนี้นะครับนะ ทีแรกอาจารย์วางนี่หลัก10สูตรเต็มเลย47036มาชนในศูนย์นี้7ตัวเดียวนะครับนี่จัดให้แล้ว6หลักหน่วยตัวเดียว076 576นะครับนะจัดให้แล้วนะครับนะ จะได้ชุดเดียว ทางไลน์นะครับรอกันหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวส่งไปให้นะครับชุดเดียวระหว่าง076กับ576นี้ นะครับอาจารย์จัดชุดไหนให้ นะครับชุดเดียวเลย ล่างชุดเดียวบนชุดเดียวล่างชุดเดียวนะครับงวดนี้นะวัดดวงเลย เพราะว่าท่านจะบอกว่าอาจารย์ผิดถูกไม่ว่าการขอชุดเดียวไปเลยโอ้จัดให้นะครับนะในรายกลุ่มนะครับในชุดเดียวอันนี้ คัดจากชุดนี้ระหว่าง0กับ5ท่านชอบตัวไหนเอ่ยนะ จะชอบตรงอาจารย์ไหมเอ่ยนะครับนะให้แล้วนะครับให้แล้ว ข้างล่างก็ให้ไปแล้วนะครับข้างล่างนี่นะครับให้ไปแล้วนะครับนะ หรือจะเอาชุดเต็มอ้าวชุดเต็มเราก็มีจัดให้นะครับ อันนี้เข้าตลอดนะครับชุดเต็มนะมีจัดให้นะครับมีจัดให้นะ ชุดเต็มก็มีนะครับนะ นี่ชุดเต็ม25ชุดนะครับ จริงๆมันเดินตั้ง20กว่างวดนะแต่เอามาแค่15งวดบอกนี่เตรียมวงลงในเล่มเหมือนกันนะครับ15ชุดนะครับตรงๆไม่ต้องกลับกลับถือว่าผิดนี่ล่างนะครับนี่ล่างนะ25ชุดนี่คือล่างนะครับนะ บนก็มีเหมือนกัน นี่จะเอาล่างไปก่อนนี่นะครับนี่79ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ25ชุดอันนี้คือชุดใหญ่ท่านที่ไม่ เป็นนักลงทุนว่างั้นเลยนะ ไม่ชอบชุดน้อยชอบชุดใหญ่นี่ก็เราก็มีจัดให้ตามใจท่านผู้ชมท่าน FC นะครับขอมาแล้วก็ตามใจนะครับตามใจบางท่านอาจารย์ขอ25ชุดอ้าว25ชุดก็จัดมาให้นะครับวันนี้17นะครับนะ แบบชุดเดียวเราก็จัดให้2ชุดเราก็จัดให้นะครับผิดถูกจะว่ากันอันนี้การวิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านแบบว่าคัดดีที่สุดแล้วมันมีทั้งถูกและผิดมันถ้าถูกตลอดคงไม่ต้องทำการทำงานแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะครับวันนี้60 60นะครับ60วันนี้42 42นะครับ42นะครับ31 31มา31นะครับ89 89ตรงๆนะครับ25ชุดตรงๆไม่ต้องกลับนะครับนี่21 ออก21แล้วมา21บนงวดที่แล้วนะครับอันนี้ล่างนะ46อันนี้งวดที่ออก46ตรงๆนะครับ28อ้าวตรงๆไม่ต้องกลับ94ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ37ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ25ชุด59ตรงๆไม่ต้องกลับ จุนจูนไม่ต้องกลับนะนี่ไม่ต้องกลับเลยจุนจูน 32นะครับ32นะครับงวดที่แล้ว38นะครับแต่อาจารย์ให้83หวยสายด่วนมา83ก็ต้องให้กลับอยู่แล้วเขาก็ยังบอกว่าให้กลับด้วยถ้าดูตามหลังนี้แทบไม่กลับเลยเป็น38งวดนี้ได้อะไรมาเอ่ยท่านนี่หลัก10 47036หลักหน่วย3692นะครับอาจารย์จับ9เลยนะครับถ้าท่านมันยังไม่มั่นใจแต่ฟันเปี้ยงให้ตัวเดียว9หลักหน่วย69 39 09 79และ49นะครับนะ อาจารย์เล้งให้แล้ว9หลักหน่วยนะครับนี่ชุดนี้นะชุด25ชุดท่านถ้าไม่เพื่อ9ไม่มาเราก็จับไปเลย25ชุดเนี่ยนะครับ25ชุดก็คือตัวนี้ นะครับเราจัดให้ ตามใจหมด นะครับตามใจ ท่านสมาชิกนี่25ชุดนี่ก็ยิงมาให้แล้วเนี่ยหลัก10 47036หลักหน่วย36925นะครับนะ นี่ นะครับนี่เต็มชุดเต็ม ให้เด่น3กับ9นะแต่อาจารย์ฟัน9นี่ ถ้าเชื่อตามที่อาจารย์ แนะนำนะครับถ้าท่านชอบตัวไหนก็แล้วแต่ท่าน25ชุดนี้เข้าตัวหนึ่ง กันทุนไว้ก็ได้ตัวอื่นแต่อาจารย์ฟันเปี้ยงให้ตัว9นะครับ49 79 09 39และ69นะครับ ฟันให้แถวนี้ท่านจะพลิกฟันให้แถวนี้เลยนะครับฟันเลข9นะครับนะ5ชุดนี้นะครับนะ แต่คัดไปชุดเดียวนะครับที่ว่าชุดเดียวก็เสียวได้ได้แหละ คัดไปชุดเดียวบนชุดเดียวล่างชุดเดียวนะครับนะล่างชุดเดียวบนชุดเดียวเมื่อกี้2ชุดบนก็ถือว่าไม่เยอะแล้วท่านจะพลิกนี่ชุดนี้บนนะ ชุดนี้บนนี่ ให้ไปแล้วชุดบนนี่วางให้2ชุดนี่ จาก12ชุดเหลือ2ชุดนะที่เล่นให้ถ้าท่านอยากแบบเล่นเต็มเลยก็5กับ0หลัก10นี่6ตัวเลยหลักหน่วยตัวเดียวนะครับมันจะได้12ชุดตรงนะครับอันนี้คือคัดจากชุดนี้แล้วนะจาก12ชุดเหลือ2ชุด นี่เหลือ2ชุดนะครับนะนี่บนนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผิดถูกอย่าว่ากันขอให้มันถูกกันแล้วกันอย่าผิด <laughs> ขอให้ตรงๆนะมาตรงๆมาตรงๆไปซื้อ N3 เลยสบายใบละ20 บาทนะถ้าทุนน้อยถ้าทุนเยอะก็ เอาไปเลย5ใบอย่างละ5ใบ ถูกจ่ายแน่นอน N3 นะของรัฐบาลเราเท่านั้นรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับนะนี่ ไปซื้อ N3 เลยสบายบืออหืออหือไม่ต้องกลัวว่าตัวนั้นปิดตัวนั้นอั้นตัวนี้เงิน N3 ก็เปิดตลอดไม่มีอั้นนะครับไปเลยนะครับนะแต่ชุดเดียวนะครับเซสายนี้จะลงให้แต่จะให้ทางกลุ่มก่อนนะครับ3ตัวชุดเดียว2ตัวชุดเดียวชุดเดียวโคโลเลย ท่านที่มีทุนน้อยนะครับนะถ้าท่านมีทุนน้อยนะครับนะ นะครับนะชุดเดียวชุดเดียวนะครับชุดเดียวว่าอาจารย์ รอทำไมชุดเดียวรอสายด่วนว่ามันตรงในชุดนี้ไหมแต่อันนี้คัดให้แล้วล่ะนะครับนะคัดให้แล้วล่ะนี่076 576นะครับวาง6หน่วยตัวเดียว2ตัวหลักร้อย0กับ5นะถ้าจะมาตามนี้ก็ ขอให้มันหมานนะครับขอให้มันหมานนะครับนะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับขอให้มันหมานนะครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับนะ หรือชุดใหญ่ก็มีชุดใหญ่เดี๋ยวจะอาจารย์กำลังทำชุดใหญ่ก็มี20ชุด โต๊ด นะครับ20ชุดมีแต่ยังไงวันนี้ ให้เด่นข้างบนนะครับนะ ให้เด่นบนเลย6กับ7มี1ตัวแน่นอน6กับ7นะ ข้างล่าง3กับ9ฟัน9ข้างล่าง3กับ9มา1ตัวนะครับข้างบน6กับ7มา1ตัวนะครับนะ แต่อาจารย์ฟัน9ให้แล้วนะข้างบนก็ฟันให้ตัวเดียวตัวเดียวโคโลคือตัวนี้นะครับ ตัวเดียวโคโลนี่แต่จะมาบางทีบังคับหลักจริงบางทีอาจจะไปหลักอื่นได้เหมือนกันนะฟันให้ตัวนี้นะโคโลเลยนะครับนะ กล่าวว่า6กับ7เนี่ยมาคู่เงินคู่โต๊ดนะครับนะคู่โต๊ดจริงๆแนะนำให้ท่านผู้ชมนะให้เอา60กับ67จับ6เป็นหลักเลย0กับ7มา1ตัวแน่นะครับ0กับ7มา1ตัวนะครับถ้าจะจับคู่โต๊ดนะคู่6 60กับ67นะครับ60กับ67นะครับบอกไว้ก่อนนะครับนะนี่แล้วครับนี่วิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านแล้วนะครับนะนี่ 25 ชุด ก็มีแล้วนี่จัดให้แล้วนะ ครบเครื่องวันนี้ลงให้ทีเดียวครบเครื่องนะครับนี่ทำเป็นเล่มเลยนี่ทำจะลงไว้ ในสูตรหวยนะครับเป็นเล่มนะครับเป็นเล่มเลยนี่ มีเป็นเล่มเลยนะครับทำเป็นเล่มเยอะๆเลยนี่เป็นเล่มเป็นเล่มเลยนะครับเป็นเล่มสูตรนะครับเป็นเล่มแล้วพิมพ์ลงนะครับ เราทำพิมพ์นะครับนะ ทำเป็นเล่ม นี่ หลายสิบเล่มแล้วนะ แต่ต้องมาคัดอีกทีนะไม่ใช่เอาลงทุกสูตรนะครับมาคัด เอาแต่หัวกะทิให้ท่านสมาชิกเลยท่านไม่ต้องไปคิดขอให้บวกเลขเป็นสวสวคิดง่ายเราจะทำจากยากให้เป็นง่ายไงท่านเทียบอย่างเดียวเลยเทียบอย่างเดียวเลยนะครับนี่ อันนี้ก็ให้ไปก่อนแล้วทำไมเอา6นี่ <coughs> สูตรนี้ก็แจกไปแล้ว3ตัวมา1ตัวเนี่ยเดินมาตั้งแต่โอ้โหปีโมโวเลยนะครับยังไม่ผิดเลย นี่3ตัวมา1ตัวนะครับนี่036 036มา1ตัวนะครับ มีนะครับจัดให้เลยตามใครใจขอท่าน นี่ ปีโมเลยนี่ เดินยาวเลย นะครับได้เดินยาวเลย3ตัวมาตัววันนี้ตก036 036มา1ตัวนะครับนะ มีวิเคราะห์เจาะลึกแล้วครับนะนี่ข้างล่างนี่ข้างล่างก็ให้ไปแล้วนะครับนี่ข้างล่างก็เลยแล้วนี่ ครับ4ตัวมา2ตัวนะครับ2สูตรที่ชนมานี่ เตรียมไว้เลยนะครับแต่ละสูตรที่เตรียมไว้นะครับไม่ใช่ว่าจะลงให้ทุกสูตรนะเตรียมไว้เลย เตรียมไว้จะลง สูตรหวยในเล่มนะครับนี่2สูตรที่ชนออกมาได้ <coughs> คู่เงินตลอดตั้งแต่79มายังไม่ผิดเลยนะครับตั้งแต่79มาไม่ผิดเลย ชนออกมา2สูตรงวดนี้ได้นี่ไงงวดที่แล้วได้3589ออก38งวดนี้3459มา2ตัวว่าจะมาจริงไหมคอยติดตามชมพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่ เย็นนี้รู้ผลบ่ายๆนะจ๊ะนะจ๊ะขอให้โชคดีมีชัย พุทธัง เมตตาธัมมังเมตตาขอให้โชคลาภไหลมาเทมาให้ท่านสมาชิกทั้งหลายด้วยเถิดนะครับนะขอให้รวยๆเฮงๆด้วยวันนี้นะครับนะขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ข้างล่างฟันนะครับข้างล่างก็ฟันตั้งแต่ แรกๆเลยยันวันสุดท้ายเลย9อาจารย์ยัน9ยันตีลกายันนอนยันนะครับจะมาหรือเปล่าตามนี้ที่วงๆก็คือตัวเด่นนะครับแต่อาจารย์ฟันให้แถวนี้นะครับจำให้แม่นแคปให้มั่น แคปไว้เลยหรือว่าท่านจะเอา25ชุดนี้ นะครับยังไม่ผิดเลย10เกือบ20งวดแล้วนะครับแต่เอามาแค่15งวดนะครับหรือท่านจะเอา10 25ชุดนี้ตรงๆเลยอันนี้ล่างนะครับล่างนะ นี่ข้างบนก็คัดให้แล้วนะครับนะคัดให้แล้วนะครับขอให้โชคดีมีชัยนะครับ รอสายด่วนนะครับถ้าลงทันก็กดกระดิ่งติดตามนะสายด่วน ชุดเดียวนะครับงวดที่แล้วเข้านะสายด่วนให้มามี3883ให้วิ่ง3ตัวเดียวโคโลเลยงวดแล้วสายด่วนนะครับงวดแล้วงวดสายด่วนเข้านะเข้านะครับนะ สายด่วนวันนี้อาจจะลงให้ ทาง YouTube นะครับสายด่วนนะคราวที่แล้วให้แต่ทางไลน์นะครับวันนี้เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่านะครับนะเพราะเดือนนี้เดือนธันวานี่คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสายด่วนมาเดี๋ยวจะลงให้นะครับประมาณ3 โมงกว่านี่สายด่วนมานะครับว่าจะตรงชุดนี้เราไหม คอยติดตามชม คอยติดตามชมตอนต่อไปนะจ๊ะนะจ๊ะขอให้โชคดีมีชัยให้มีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับ